มีเถ้าแก่มาขอซื้อผม 300,000 ผมสวนกลับไปเลย รับรถพรุ่งนี้เลยดีไหมครับเฮีย รถคันนี้อายุ 30 ปีแล้วนะครับ มันเป็นน้องผมแค่ 8 ปีเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมอายุ 38 นะ มันเป็นรถที่พอดูตัวจริงแล้วมีเสน่ห์หลายอย่างมากนะครับ ในความรู้สึกของผมส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แอร์ที่มันอยู่ที่ประตู แล้วก็เป็นรถที่ ไม่มีช่องวางแก้วน้ำเลย ผมเนี่ยสงสัยมาก ผมก็เลยถามหม่าม้าผมว่า เฮ้ยหม่าม้าอีซูซุตอนที่ลูกตอนเด็กๆ ตอนลูกป.1 อ่ะ มันมีที่วางแก้วน้ำไหมคำตอบที่ได้ก็คือไม่มีเหมือนกัน ผมก็เลยนั่งนึกว่าอ๋อสงสัยคนสมัยก่อนมันคง เขาคงไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีช่องวางแก้วน้ำหรือช่องเก็บของอะไรมากมาย มีแค่เกะตรงกลางเท่านั้นเองนะ Honda Prelude เนี่ยไม่ใช่รถในฝันของผมเลย มันเป็นรถที่ผมไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ย Honda มีรุ่นนี้ด้วยเหรอวะ พี่ชายขับ Civic 3 ดอ แล้วก็น้องชายอีก 2 คนขับ Civic Coupe เพื่อนสนิทขับ Toyota Celica จำได้ว่ามันซื้อ Toyota Celica มาคัน 600,000 กว่าบาท เรารู้สึกว่าเฮ้ยโหรถญี่ปุ่นคันนี้แม่งเท่ว่ะ ย้อนไป 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ดู YouTube ในช่องที่เขาทำเกี่ยวกับพวกรถยนต์นะฮะจริงๆแล้วผมอยู่ในวงการรถยนต์เหมือนกัน ทำรายการเป็นคนที่ test drive รถยนต์ในรุ่นใหม่ๆ แต่ว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับรถยุค 90 เลย ตอนนี้ก็เปิดไปเจอคลิปที่มีพี่บอลมีพี่เต้ย แล้วก็มีพี่ที่เขาทำช่องเนี้ยผมจำชื่อเขาไม่ได้ละแม้แต่หลายๆ คนพูดว่ามันเป็นรถในฝัน ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรถในฝัน เพราะว่าไม่เคยรู้จักมันเลย ผมรู้สึกผมชอบสังคมของ Honda Prelude ใน Facebook นะเขาก็จะมีการสื่อสาร มีการคุยกัน มีการ meeting กันนะครับ อยู่บ่อยๆ เรื่อยๆนะ ถึงแม้บางคนจะไปโพสต์รูปบ้างแล้วก็ไม่มีใครมาตอบบ้างนะครับ ผมก็เรียกว่า ติดตามมาตั้งแต่ยังไม่มีรถเป็นของตัวเอง เพราะว่าดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆ2 ปีต่อจากที่ดูคลิปในรายการที่พี่บอลพี่เต้ยเนี่ยไปออกรายการมาเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็ ค่อยๆหารถมาเรื่อยๆ รถคันนี้ผมได้มาจากอู่ของพี่จิมนะครับ Non Stop Garage นะฮะก็ต้องถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์เลยทีเดียวนะ แล้วกับพี่จิมเนี่ยต้องบอกว่า ผมก็ไม่รู้จักเขาหรอกเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ after service ดีมากนะ ไม่ว่าจะโทรไปกี่ครั้งก็รับสาย ส่งอะไรผมตลอดไลน์ไปถามอะไรก็ตอบตลอดนะฮะ แล้วเขาเป็นคนที่ พูดน้อยต่อยหนักเอางี้ดีกว่า ผมชอบคนแบบนี้แบบไม่ได้แบบน้ำลายเยอะนะครับ ก็ รู้สึกประทับใจขอบคุณพี่จิมด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือพี่บอล พี่บอลเนี่ยเป็น consult ให้ผมในการหารถในการที่ปรึกษาว่ารถคันนั้นดีไหมคันนี้น่าสนใจไหมผมอยากได้ Honda Prelude เนี่ย ผมควรเล่นยังไงดีนะครับทั้งๆที่ผมเนี่ย ไม่รู้จักพี่บอลเลย ไม่เคยเจอหน้าพี่บอลตัวเป็นๆเลยนะครับก็ขอเบอร์เขาผ่านทาง inbox นะครับ ในคลับของ Prelude นะฮะนานมากแล้วแล้วก็พี่บอลนี่น่ารักมากนะครับถ้าเกิดพี่บอลดูคลิปนี้อยู่เนี่ยขอบคุณมากนะครับส่วนพี่เต้ยเนี่ยผมก็มองว่าแกเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะขออนุญาตพูดถึงแกนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วผมก็ดูคลิปที่แกมาถ่ายเดี่ยวๆที่มีคนไปสัมภาษณ์นะครับว่าทำไม ถึงมีรถรุ่นนี้นะครับ ก็พี่เต้ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เห็นถึงเสน่ห์ของ Honda Prelude รถในฝันของผมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถกระบะนะเป็น Toyota Sport Rider หรือ Cruiser อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่จำได้ว่ารุ่นพี่เนี่ยมันขับมาโรงเรียนโอ้โหและหญิงเนี่ย ลุมบานเลยโอ้โหเย็ดเข้ขับรถมาโรงเรียนแล้วเด็กบ้านนอกเนอะป่ะแล้วมีรถขับมาโรงเรียนน่ะรถยนต์น่ะโหขับมอเตอร์ไซค์นี่ก็แอคจะตายอยู่แล้วนี่ขับรถยนต์มาโรงเรียนโอ้โหพระเจ้าโคตรเท่เลยส่วนตัวผมแล้วผมขับ รถยุโรปมาก่อนเนี่ยนะฮะเรื่องของการซ่อมเนี่ยนะครับก็เรียกว่า หนักหน่วงนะครับแล้วผมมีความคิดว่า รถญี่ปุ่นจะซ่อมสักแค่ไหนเชียววะนะฮะเอาตรงๆนะผมเนี่ยอยากเอาชนะเจ้าคันนี้ด้วยว่าแม่ มึงจะกินเงินกูสักกี่บาทเชียวนะ มันจะสักเท่าไหร่เชียวถึงจะขับได้ดีแล้วก็ไม่งอแงนะครับที่สุดแล้วก็ทำให้รู้ว่ามันก็ไม่คณามือเท่าไหร่ดีกว่าหมดไปก็หลักยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับบางอย่างนี่เชื่อไหมว่าผมเนี่ย ซ่อมหลักแบบ 300-400 อ่ะ <laughs> คือเบากระเป๋าสบายกระเป๋ามากเลยคันนี้ต้องถือว่าเขาก็เป็นอาจารย์ผมคันหนึ่งเลยนะเรียกว่ารู้จักอู่ในราชบุรีเนี่ยเยอะมากแล้วก็เรียกว่าฝึกความอดทน <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนความอดทนน้อยมากรถคันไหนที่รู้สึกไม่ถูกใจก็จะอยู่กับผมไม่นานแล้วผมก็จะขายบอกตรงๆจากความรู้สึกตัวผมเองว่าผมรู้สึกว่า Honda Prelude เนี่ยแม่งถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยแต่ตัวจริงเนี่ยโอ้โหแม่งสวยชิบหาย ต้องใช้คำว่า รถแม่งมีเสน่ห์อ่ะมันเป็นรถที่แบบทรงยาวๆแบนๆดูแบบ ดูเป็น Accord ที่เป็นแบบคูเป้อะย้อนกลับไปประมาณ7ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยจะซื้อ Accord Coupe ที่มันเป็นโฉมปี 2013 อ่ะตัวน่าจะเป็น G9 ตัวนั้นอ่ะมันมีมาจากเมืองนอกนะพวงมาลัยซ้ายเลยคันละ 1.8 ล้าน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันลงเว็บแป๊บเดียวเองมันก็ไปแล้วนะฮะผมก็เลยซื้อไม่ทันแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้คันเนี้ย Honda Prelude เนี่ย มันคล้ายกับไอ้คันที่ผมอยากได้เลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้จัก Honda Prelude ด้วยนะ อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเพิ่งมารู้จักตอนที่ไปดูคลิปที่พี่บอลกับพี่เต้ยเนี่ยนะครับได้คุยกัน แล้วก็ไปดูคลิปของพี่เต้ยว่าทำไมพี่เต้ยเนี่ยถึงชอบ Honda Prelude นะ จนก็ไปรู้จักสำนัก Non-Stop Garage นั่นคือของพี่จิม ในคลิปเนี่ยพี่บอลก็บอกว่าให้หารถประมาณหลัก 200,000 กว่าๆขึ้นไป หรือว่า 200,000 กลางๆขึ้นไปนะครับก็จะซ่อมไม่หนัก คันนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา 250,000 แล้วก็ทำนั่นทำนี่ไปอีกเปลี่ยนแบตเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนถ่านถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วทำนู่นนี่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อีกประมาณ 9,000 ก็จบละนะครับ ผมไม่ค่อยชอบรถเดิมๆว่ะ แต่ก็ไม่ได้ชอบรถที่แบบแต่งดูแบบว่าเป็นอวกาศจนเกินไปสำหรับผมแล้วเนี่ย Prelude เนี่ยมันก็นิดๆหน่อยๆกำลังดีนะ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์เป็นเจาะแก้มนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งสเกิร์ตมา แต่แล้วแต่คนนะ เรื่องพวกนี้เรื่องรสนิยมความชอบเนี่ยมันแตกต่างกันนะ อย่างหลาย ๆ ท่านเขาก็ชอบเดิม ๆ หรือว่าฮิตเรื่องรถเดิมแบบเดิมเลยนะครับ ผมไม่ชอบแบบเดิมขนาดนั้น ต้องมีอะไรนิด ๆ หน่อย ๆ เข้ามานะครับ ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มาเนี่ยคนที่รู้สึกน่าจะชอบคันนี้ที่สุดน่าจะเป็นป๊าป๊าผมนะ ด้วยความน่ารักของเขาเนี่ยเขาวันนั้นเนี่ยผมจำได้ผมนั่งกินข้าวอยู่ในครัวแล้วแกเนี่ยเดินมาบอกว่าแกเอาสติกเกอร์ไปแปะที่ท่อให้นะ เหมือนเป็นท่อแต่งอะ่ะ <laughs> ผมก็ เอาป๊าป๊าทำอะไรก็ทำได้เลย คือก็เป็นมุมที่แบบแอบน่ารักดี วันนั้นเนี่ยผมเอาไปเข้าอู่เพื่อจะเช็คช่วงล่าง มีคุณน้าคนหนึ่งเนี่ยเดินมาหาผมเดินจากฝั่งเลยเดินมาจากฝั่งนู้นเลยนะเดินดึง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 มาหา แล้วก็ยกนิ้วเยี่ยม ผมก็ตอนแรกเดินมาตกใจมากเฮ้ยน้าแกเดินมาเฮ้ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะคือแกชอบรถรุ่นนี้มาก แกบอกว่าสมัยแกหนุ่มๆเนี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยโคตรเท่เลย แล้วก็ถามผมว่า <laughs> มันยังมีรถรุ่นนี้เหลืออยู่อีกเหรอ แล้วก็โอ้ยคุยอะแกชอบดูแกชอบเลย ผมก็มองไงว่าแกก็มองป้ายแกแกเป็นข้าราชการ อายุประมาณหนึ่งแล้วผมดูแล้วน่าจะสัก50-60แล้วล่ะนะสมัยก่อนเนี่ยคันนี้มันคันก็เกือบ2 ล้านเลยนะ ผมเนี่ยเอาจริงๆผมแทบไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติ Prelude เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นที่นิยมขนาดไหน ราคาแพงขนาดไหน ถ้าไม่ได้แบบเคยไปเช็คข้อมูลหรือว่าหาข้อมูลก่อนที่จะซื้อรถนะครับ โอ้โห รถคันนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยคันล้านกว่าบาท ไม่ต้องเทียบกับยุโรปนะ เพราะถ้ารถยุโรปเนี่ยมันปกติอยู่แล้วนะครับ แต่รถญี่ปุ่นคันเป็นล้านหรือว่าล้านกลางๆเนี่ยแม่งหรูจัดนะ ตอนแรกแม่ผมเขาไม่ชอบหรอก นี่คือไปซื้อมาแอบแม่ซื้อนะ วันไปจ่ายเงินค่อยพาแม่ไปด้วย หลังจากจ่ายเงินเสร็จแล้ว ผมก็พาเขานั่งในราชบุรีนี่แหละขับให้เขาดูเขาก็แอบประหลาดใจว่าเฮ้ยรถต้อง 30 ปีแล้วนะลูก แล้วก็ราคาประมาณขนาดเนี้ย มันขับนิ่งขนาดนี้เลยเหรอ ผมก็ ก็เอออไปกับเขานะครับ ก็ไม่ได้อยากไม่ตอนแรกเขาไม่ชอบไง เราก็รู้สึกว่า <laughs> เราก็ไม่อยากไป แบบไปขิงเขาเยอะอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันขับดี มันโอเครถราคาประมาณนี้นะแล้วก็ อายุเท่านี้มันยังขับดีสมรรถนะอะไรมันยังดีอยู่เลย ผมเนี่ยลองเคาะเหล็กดูนะ รอบคันนะ โหแน่นปักเลย เหล็กโคตรแข็งหลังจากที่ผมได้รถมาแล้วอะเชื่อไหมว่า ช่างทุกอู่บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเครื่องโคตรดี โอ้โห แล้วก็ผมก็เห็นเนี่ยเวลาที่เขา test รถผมเนี่ย โอ้โห ซิ่งจัด เรียกว่ากดหมดไมล์นะ จริง ๆ แล้วรถคันแรกของผมในชีวิตคือ Honda Civic นะ แล้วก็เป็นรถสีดำ เอานี้สายมูนิดนึง ตอนผมใช้ Civic สีดำอะ โหยผมหาเงินได้เยอะมากเลย เสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบรถ 90 เนี่ยมันเหมือนกลับไปเป็น manual หมดเลย เพราะว่า ตอนนี้รถบ้านที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยมันเป็นระบบออโต้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างอะที่เรารู้กันอยู่ในรถในยุคปัจจุบันนี้ คันนี้เนี่ยพี่จิมก็แนะนำให้ผมไปทำกุญแจรีโมทแต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากได้ feel แบบ แม่งไขกุญแจแล้วก็เปิดรถนะครับ แล้วก็ล็อกรถ แล้วก็อยากได้ feel แบบ เปิดฝาท้ายนะครับ ในการไขกุญแจ เปิดแอร์ในการใช้มือเปิดเองไม่ต้องกดปุ่ม ทุกอย่างเป็น manual นะครับ ผมว่าเฮ้ย มันก็กลับไปในตอนที่ผมเด็กๆ ในตอนที่นั่งรถ กระบะอีซูซุนะครับคันเดิมที่ป๊าป๊ามาม้าผมมีกระจกก็ต้องหมุน แต่คันนี้ไม่ใช่กระจกหมุนนะกระจกคันนี้เป็นออโต้นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ความรู้สึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น ไอของเบาะที่มันเป็นกำมะหยี่แบบเก่าพรมกำมะหยี่แบบเก่านะครับ หลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่า แม่งมีเสน่ห์มาก หากใครก็ตามที่มีความคิดที่รู้สึกว่าคนที่ขับ Prelude เนี่ยเป็นคนที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าเนี่ย เป็นจิ้งโกกระเลวกระราดจะต้องมาขับ Prelude มันจะเป็นไม่จำเป็นว่าคนจะต้องไม่มีตังค์ มาขับ Prelude ไม่จำเป็นจะต้องที่คิดว่าเฮ้ยเป็นพวกแบบเด็กแว้นรถซิ่งแว้นไม่มีอนาคตหรือเปล่ามาใช้รถรุ่นนี้นะครับ ผมอยากให้ใครก็ตามที่มีความคิดแบบนี้นะ ลองคิดใหม่ดูนะ ไม่ได้บอกว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะฮะ รถในบ้านผมทุกคันเนี่ย ผมซื้อเงินสดหมด ไม่ว่าจะเป็น All New Toyota Fortuner All New Nissan Teana หรือว่ารถคันอื่น ๆ ที่ผ่านมาในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SLK R172 นะฮะ หรือว่า Nissan Fairlady 350Z นะครับ ผมเป็นคนชอบรถมือสองนะ แต่ว่า รถที่เป็นรถบ้านเนี่ยเป็นรถป้ายแดงทั้งหมดนะครับ ผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีโปรไฟล์ประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ฐานะดีด้วย เอาสุดท้ายนี้นะครับผมขอบคุณนะพี่ๆทุกคนนะครับในคลับ Prelude นะครับที่ต้อนรับผมอย่างดีนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มีจุดประสงค์หรือว่าเจตนาร้ายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่แชร์เรื่องของประสบการณ์และก็ความรู้สึกตรงนะครับกับรถในตำนานรุ่นนี้นะครับในยุค 90 ที่เป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนนะฮะและใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่มีคุณภาพ นี่คือรถแห่งยุคอนาคตมาก 30 ปีที่แล้ว สู่ปัจจุบันนี้นะครับผมมันยังดูทันสมัย มันยังสมรรถนะดีแล้วก็ยังน่าขับ ต่อจากนี้อีกหลาย ๆ ปีเนี่ยผมว่ามันก็ ยิ่งมีมูลค่านะครับ ผมไม่ได้อยากให้รู้สึกว่ารถคันนี้มันจะดูกระจอกที่สุดในค่ายของ Honda หรือว่าไปเปรียบเทียบกับค่ายอื่นๆแล้วมันดูราคาต่ำเตี้ยเรียดินที่สุดนะฮะ ใครที่อยากจะปรึกษาหรือว่าแชร์ไอเดีย หรือว่าถามอะไรก็ตามที่ผมไม่ได้พูดไปในคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็อยากเป็นตัวแทนเหมือนที่พี่บอลให้คำปรึกษาผม พี่จิมให้คำปรึกษาผม พี่เต้ยได้สร้างแรงบันดาลใจในช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถคุยกับผมได้ตรงๆนะ ผมก็จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดกิริยาท่าทางบางอย่างของผมเนี่ยที่ทำให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมทำให้มีความคิดว่าผมรู้สึกโอหังหยิ่งยโสนะครับ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า <laughs> ผมอาจจะยังไม่รู้จักพี่ๆทุกคนนะครับ หรือว่าไม่ได้ไปขับรถไปกินกาแฟด้วย ไม่ได้ไป meeting ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็เป็น Family Prelude ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชื่นชอบรถรุ่นนี้มากๆครับ